ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับขอบพระคุณมากมากครับกลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อย
ครับ
ครับ
วันนี้มาสอนทำอาหารกันสำหรับคนที่รักเนื้อโดยเฉพาะนะฮะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้ววันนี้ถ้าเกิดว่าคนไหนไม่ได้รักเนื้อต้องขอประทานโทษด้วยแต่ว่าจริงๆเนื้อมันมีอะไรอร่อยๆเยอะแยะนะ
ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้ามันเป็นเนื้อสวรรค์
โอ้โห มันจะนุ่มนวลมากเลยแล้วมันพร้อมกินนี่ผมหอมเขามากเลยนะ
คุณผอมเลยเหรอ
ผมหอมมากหอมเนื้อเขามาก
คุณชอบเนื้อไหมครับ
ชอบมากครับ
เออเนาะแล้วบางคนเขาเลิกกินเนื้อมันเพราะอะไรนะ
ก็
ส่วนใหญ่ผมได้ยินมานะจริงๆคือเชื่อเรื่องเจ้าแม่กวนอิม
ครับก็หนูก็นับถือเจ้าแม่กวนอิมครับแต่ว่าก็ขออนุญาตกินเพราะว่า
ผมอยาก แล้วท่านอนุญาตเหรอ
หนูไม่รู้ท่านอนุญาตหรือเปล่าแต่ว่าหนูขออนุญาตแล้วครับผม
ท่านออกขอแล้ว
ใช่ครับ
ไม่ได้มีว่าท่านตอบอะไรไม่มี
ไม่มีครับไม่มีแต่กินเพราะ
ดีแล้ว นี่ซื่อสัตย์
อร่อยครับ
ซื่อสัตย์กับตัวเองใช่ไหมคุณชอบเนื้อเพราะ
ใช่ครับ
ผมชอบเพราะมันอร่อยคำสั้นๆเลยคุณผู้ชมเนื้อมันอร่อยจริงๆคือความมีมันของมันนะความที่เป็นเนื้อของมันนะ
เนาะ
มันเนื้อกับมันหมูมันต่างกันนะ
พอกัด ต่างกันหมดเลยต่างกันเลยครับมันคือวิธีการเลี้ยงวัวอย่างเงี้ยมันก็จะแบบบอกมาถึงว่าไอ้เนื้อที่เรากินเนี่ยมันเป็นยังไงอย่างเงี้ยมันก็จะชื่นใจกับ story พวกนี้มากเวลากิน
และเจ้านี้เขาก็รู้เรื่องราวเหล่านี้ด้วยเหมือนกันนะฮะเขาทำร้านชื่อร้านเนื้อสวรรค์ชั้น7ครับ <laughs> เขาเอาชั้น7เลยนะฮะ
ครับ
<laughs> เอาฉัน
สวรรค์จริงๆมีทั้งหมด6ชั้นนะฮะแต่ว่าของเขาเป็นเนื้อสวรรค์ชั้น7นะฮะขอเชิญท่านผู้ชมว่าคุณอานนท์นาคธรานันท์จากร้านเนื้อสวรรค์ชั้น7 ครับ
ครับ คุณบัวนะครับคุณบัวสวัสดีครับคุณบัว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เชิญครับคุณบัว
ชื่อเล่นชื่อบัวนะครับบัวสวัสดีครับบัวครับ
ชื่อบัวครับ สวัสดีครับ
สวัสดีร้านเนื้อสวรรค์ชั้น7อยู่ที่ไหนครับ
อยู่ซอยท่าอิฐนะครับ อยู่ถนนรัตนาธิเบศร์จังหวัดนนทบุรีแล้วก็เราก็มีจุดขายเป็น kiosk อยู่ที่ ตลาดอตก
ครับ
นะครับแล้วก็จุดขายหน้าร้านตามร้านสามเสนวิลล่านะครับ
อ๋อครับ
อ่ะ
ผมชอบใจมากๆเลยนะที่คุณทำมาแล้วมันเป็นถุงๆแบบนี้นะ
เนี่ย packing เขาออกมาอย่างนี้นะ
ไอ้ packing อย่างเงี้ยท่านผู้ชม
เนี่ย
นะฮะ และไอ้ packing อย่างนี้ถุงอย่างนี้ถุงนึงเนี่ยอันนี้ผมต้องไปปิ้งเองใช่ไหมนะแบบนั้นอะใช่ป่ะ
อันนี้เราก็คือส่งให้ทางลูกค้าเนี่ยสามารถไปย่างเองได้
นั่นน่ะก็ใช่ถุงนะเอาไปย่างเองใช่ไหมอย่างยกหน่อยอ๋อ
นะครับ ใช่
ก็ฉีกถุงปุ๊บเอาขึ้นเตาปิ้งได้เลยถูกไหม
ย่างได้เลยใช่ครับ
ครับเอาไปย่างไปปิ้งแล้วแต่จะเรียกนะย่างนะ
โอ้แจ๋ว ย่างย่างย่าง
ตามเขาพูด เนื้อต้องย่างนะฮะจริงๆแล้วถุงนึงเท่าไหร่ครับอย่างนั้นนะ
ย่างย่าง
ถุงหนึ่ง25ไม้นะครับราคาก็1,500เราสั่งขายเป็นชุดแพ็คให้กับลูกค้าตัวแทนนะครับก็คือชุดละ1,500 บาท
อ๋อ
ก็คือไม้ละ15แต่เราก็จะแถมให้25ไม้เป็นทั้งหมด
เขาจะได้กำไรตรงนั้น
ทั้งหมด125ไม้นะครับ
เข้าใจคือเขาได้ไปได้กำไรตรงนั้นแต่ราคาขายมันจะเท่ากันหมด
ครับ
คือ 1,500 บาท
1,500 บาทแต่ต่อ1ชุด
อืม
นะถุงหนึ่งจะมี25ไม้
อืม
นะครับ
แล้วหนึ่งชุดมีกี่ถุง
1 ชุดมี5ถุง
โอ
4 แถม1
้
นี่
กำไรนะคนที่เรา
เขาก็ไปขายไงเขาต้องได้ตังค์ด้วย
ใช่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 
ก็ไปขายได้ไม้ละ20
ใช่ไหม ใช่เขาต้องได้ตังค์ด้วยไงถูกต้องนะแต่นี่เวลาที่เขาคิดตรงนี้ขึ้นมาแล้วก็ทำตรงนี้ขึ้นมามันแตกต่าง
ครับ
รสชาติมันหรือการทำมาแบบเนี้ย โปรดิวเซอร์ผมมาพูดกับผมบอกว่า ไอ้เนื้ออย่างเงี้ยหนูเคยกินเด็กๆเขาพูดน่ารักมาก เขาเคยกินเด็กๆตอนที่เขาอยู่หน้าโรงเรียนและควักเงินตอนสุดท้ายของวันของชีวิตวันนี้ว่าเงินเหลืออยู่เท่าไหร่
หน้าโรงเรียนใช่
ครับ
สมัยก่อนนะสมัยก่อนกินกันไม้ละบาท
ใช่
ไม้ละบาทถ้ารุ่นไล่ต่อไปอีกนั่นขนาดโปรดิวเซอร์ผมไม้ละบาทของผมก็ไม้ละ50 ตังค์หรือว่าไม้ละแล้วแต่เท่าไหร่ทุกอย่างมันก็ขึ้นขึ้นขึ้นไปเรื่อยๆแต่นี่พูดถึงเรื่องราคาแต่มาพูดถึงเรื่องรสชาติเขาบอกรสชาติอย่างนี้เขาไม่ได้เจอมานานแล้ว ไม่ได้เจอมานานแต่ที่พอมันไม่ได้เจอมานานแล้วมันรสชาติยังไงล่ะเรามาดูพร้อมๆกันเลยว่าเขาทำอย่างไรกับเนื้อสวรรค์ชั้น7
ครับ
อ่า
นี่ครับนี่คือเนื้อทั้งหมดใช่ไหมครับแล้ววิธีการทำเนื้อนี่ใช้เนื้ออะไรครับ
ใช่ครับแล้ว เนื้อเซอร์รอยออสเตรเลียนะครับนำเข้านะครับ
ครับผมนี่เนื้อสรอยออสเตรเลียครับเอามาหั่นเชิญเลยครับ
แล้วเราก็ หั่น เราก็หั่นเป็นชิ้นๆให้พอดีคำเพื่อเตรียมตัวในการหมักปรุงรสชาติแล้วก็นำไปเสียบไม้นะครับอันนี้เราก็จะใส่ซีอิ๊วขาว
เท่าไหร่ครับ
นะครับ 50 กรัม
50 กรัมต่อเนื้อ
นะครับ ต่อเนื้อ1กิโลนะครับ
น้ำมันหอยอีก
น้ำมันหอยอีก30กรัม
ครับ
นะครับ
50 30
แล้วก็น้ำตาลปี๊บอีก160กรัม
ครับ
นะครับอันนี้ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือเม็ดผักชี
ลูกผักชี
ลูกเม็ดผักชีที่ต้องมาคั่วนะครับอันนี้ที่จะทำให้
ครับ เท่าไหร่ครับ
30 กรัม
30 กรัม
นะครับ โอเคแล้วก็
คั่วจนละลาย
ใช่แล้วก็คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากัน
เอามาคน ครับ
แล้วก็เอาเนื้อที่หั่นสไลด์เตรียมไว้เนี่ยก็มาหมักคลุกเคล้า ให้เข้ากับน้ำซอสตะกี้ที่เราเตรียมไว้นะครับ
หมักแล้วนวดไปด้วย
นวดด้วยให้เข้าเนื้อ
นวดไปด้วยตอนเคล้าเนี่ยนวดเข้าไปด้วยให้มันเข้ากัน
สัก10 นาทีนะครับ
แล้วก็แรป
แล้วก็เดี๋ยวก็ทิ้งไว้สัก1 ชั่วโมงเพื่อให้มันเข้าเนื้อแล้วค่อยไปเสียบ
ทิ้งอุณหภูมิปกตินี่นะครับท่านผู้ชม
ปกติครับใช่ครับ
อุณหภูมิปกติแล้วก็เริ่ม
ทำการเสียบไม้ครับ
เสียบยังไงครับ
เราก็เสียบสลับแทรกมันเล็กน้อยเพื่อให้มีความนุ่ม
เพราะฉะนั้นในทุกไม้มันจะมีมันแน่นอน
นะครับ มันนิดหน่อยพอให้เกิดความนุ่มนะครับแล้วก็เตรียมที่จะเอาไปแช่ฟรีซเพื่อเก็บเข้าห้องเย็นบรรจุใส่ถุงแล้วก็ซีลปากถุงนะครับ
ครับ ครับ มันจุใส่ถุง
แล้วอันนี้ก็เราก็จะเข้าไปเก็บในตู้ที่แช่ด้วยอุณหภูมิติดลบ20
โอ้โห
องศา
20เลยนะครับ
ซึ่งก็จะอยู่ได้นานเป็นเดือนนะครับ
อ๋อ นี่ฮะแล้วเวลาที่เอาออกมาใช้ก็แล้วแต่ที่จะสั่งยังไงก็อย่างนั้นเสร็จเรียบร้อยก็เอาออกมาแล้วมาปิ้ง
อ่า ใช่ ใช่ครับ โดยตอนปิ้งเนี่ยก็เตรียมน้ำมันพืชตะไคร้จุ่มเพื่อทาบางๆไม่ให้เนื้อเนี่ยมันติดเตาย่างให้เกิดความชุ่มชื้นแล้วก็มีความเงางามนะครับ
ครับ นี่เผื่อท่านเอาไปปิ้งที่บ้านปิ้งอย่างนี้นะเอาน้ำมันพืชทานะและใช้ตะไคร้แทนนะฮะแทนที่จะเป็นแปรงออกมาเสร็จสิ้นเรียบร้อยเป็นเนื้อสวรรค์ชั้น7ครับ
อ่า อ่า
เห็นแล้วมีความรู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็เห็นแล้วอยากกินครับผม
อยากกิน คุณต้องกินกับอะไรดี
ข้าวเหนียวไงฮะ
ใช่ไหมใช่ไหม
ข้าวเหนียวนี่สุดแล้ว
คุณที่คุณขายกินกับข้าวเหนียวป่ะ
ข้าวเหนียวด้วยเสิร์ฟข้าวเหนียวร้อนๆก็จะเข้ากันมากครับ
อ่า
จริงๆอย่างเนื้อส่วนเซอร์ลอยอย่างเงี้ยครับปกติเขาจะไปทำสเต็กกันนะครับแล้วก็เนื้อในส่วนเนี้ยกินกับข้าวสวยก็อร่อยนะต่อย
อ่าได้
อืม
คือเนี้ยเนื้อกับข้าวสวยกินคู่กันเนี่ยรสเนื้อมันก็จะเต็มที่ของมัน แต่เมื่อกี้ผมชอบไอ้นั่นนะไอ้อะไรนะไอ้อะไรผักชีนะ
ลูกผักชี
นั่นแหละฮะที่ทำให้รสชาติมันแตกต่างออกไปจากคนอื่น
มันลูกผักชี
คือเขาใช้ลูกผักชีด้วย
ลูกผักชีใช่ไหม
ใช่ใช่เม็ดผักชีแหละคุณจะเรียกเม็ดผักชีก็ได้นะ
กลมๆแล้วเอามาบด
เล็กๆอ่ะนั่นแหละนั่น
บดแล้วก็ต้อง
ครับ
แหละนั่นแหละนะออกมาเป็นอย่างนี้
คั่วนิดหนึ่งนะครับ
แล้วก็เวลาที่ซื้อไปทานก็เอาไปเก็บไว้ที่บ้านได้นะฮะในอุณหภูมิเขาเก็บไว้นะ-20คือยิ่งเก็บนานเท่าไหร่ก็ตามมันก็ยิ่งดีนะเพราะมันเหมือนเป็น
ฮะ
dry นะ
ครับ
ใช่ไหมเป็น freeze dry ใช่ไหมไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
อ๋อ
แต่นี้เราก็จะมาลองกันดูว่ารสชาติมันเป็นยังไงนะครับ
อ๋อ
กับเนื้อสวรรค์ชั้น7ครับ
ลอง
โอ้โหดมก่อนเลยหอมนี่ครับ
หอม หอมแม่ผักชี
นั่นเนี่ยอย่างที่โปรดิวเซอร์แบมของเราพูด ว่าไอ้กลิ่นนี้มันไม่เจอนานแล้ว
ใช่ ใช่เลยอะผักไอ้ลูกไอ้นั่นน่ะไอ้ลูกผักชีอะ
ใช่ครับ
นานมาก นานมากรสนี้นานมาก
อืม ทำก็
จะบอกว่าอะไรครับ
รสชาติดีครับ
รสชาติโอเคเลย
นุ่ม
ผมชอบตรงนี้มันติด
เขา หมักเนื้อดีนะ
ผมชอบตรงนี้มันติดมันนะครับ
ใช่
มันเหมือนกับเนื้อสวรรค์อะแต่นุ่ม
ใช่
นุ่มเพราะเนื้อสวรรค์ส่วนใหญ่เขาจะทอดใช่ไหมแต่นี่มันจะนุ่มนุ่มแล้วก็หอมอันนั้นน่ะลูกผักชีอะครับ
แล้วก็ชี
ขึ้นมาเลยตลอดเวลาเลย
กลิ่นมันไม่แรงเท่ากับ <coughs> เนื้อสวรรค์
เนื้อสวรรค์
เพราะนี่มันสวรรค์ชั้น7มันคนละสวรรค์กันกลิ่นมันไม่ได้แรงเท่ากับเนื้อสวรรค์ที่เรากินแบบอย่างนั้นแต่ว่ามันก็เป็นอีกรสชาติหนึ่งและมันเป็นวิธีการ
อร่อยอร่อย
ถนอมอาหาร มันทำให้คุณซื้อไปเนี่ยแล้วคุณอยากจะกินเมื่อไหร่ก็ได้ ลองทำย่างเอาและที่สำคัญคืออันนี้จริงๆเลยนะเขาทำถูกมากเนื้อถ้าไปกินอ่ะ
ย่างเอา
ถ้าไม่ย่างเองอ่ะ มันอร่อยยากมากนะ
ใช่
มันต้องสดๆนะเราย่างร้อนๆโอ้โหแล้วเจอข้าวเหนียวนะ
ที่จริงเราร้อนนะ
มันก็จะเป็นความอร่อยมากนี่ก็เป็นอะไรอย่างที่แตกต่างออกไป ขายทั่วไป
ขายทั่วไปเรามีลูกค้าที่รับไปทั่วประเทศประมาณเกือบ100รายแล้วครับ
นี่ไง เกือบ100 รายแล้วทั่วประเทศเห็นไหมเพราะฉะนั้นท่านจะเห็นแล้วท่านก็จะเห็นว่าชื่อเนื้อเขาคือเนื้อสวรรค์ชั้น7อันนี้ช่วยกันได้ก็ช่วยนะเท่าที่จะช่วยได้เพราะในภาวะอย่างนี้ต้องช่วยทุกๆคนนะฮะ
ครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณอานนท์ขอขอบคุณร้านเนื้อสวรรค์ชั้น7ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมรายการโดยตลอด
ครับ
ความแตกต่างแบบนี้ความคิดแบบนี้แนวคิดอย่างนี้กับสิ่งที่คนเขาไม่ค่อยทำกันความจริงมันมีแฟนกินเนื้อเยอะมากนะครับ
ครับ
ใช่
แต่พอมันไม่มีที่กินอ่ะมันไม่รู้จะกินที่ไหนก็ลองนึกถึงพวกเขาดูกันแล้วกัน
ครับ
ลาไปก่อนครับจนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้เวลาหมดแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อร่อยแถวนี้วันนี้เราจะไปกันที่สามย่านเป็นของเก่าของแก่ของเขาเขาทำก็เลยออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ
สามย่าน
ขายมาคุณผู้ชมเนี่ย50 ปีแล้วนะสำหรับร้านนี้นะครับ
คำว่าไม่มีกลิ่นเนี่ยในทั้งหมดนี่คุณน่ากลัวสุดเลยนะ
สะดุ้งเลย
คุณทอฟฟี่เค้กครับ
คือไม่ได้หวานมากนะแล้วมันหอมเหลือเกินอ่ะ
ผมพูดจริงๆครับมันเป็นความแตกต่างคุณเคยทานแบบไหนยังไงมามันจะเจออีกอย่างหนึ่ง
10 คะแนนเต็ม10 คะแนนเต็ม10 คะแนนเต็ม